สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผม Channel โกวินวิเคราะห์บอลก่อนเกม สำหรับคำข้ามคืนนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลคู่หนึ่งก่อนที่จะไปฟังนะครับเป็นทางด้านเมื่อคืนที่ผมวิเคราะห์ไปเป็นเบอร์ลี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างลิเวอร์พูลนะครับเก็บชัยชนะไปได้ถึง 0-1 ส่วนทางด้านคู่ที่2นะครับผมเป็นทางด้านเอมโปลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างกายารี วันนี้นะครับทางเรามาวิเคราะห์บอลสำหรับคืนนี้เป็นศึกทางด้านแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผมเป็นทางด้านเวสต์บรอมวิชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์นี้บอลค่อนข้างที่จะเตะน้อยมากเลยนะครับผมมีทางด้านกัสโซเซเรียอาอิตาลีลาลิก้าสเปน แชมเปี้ยนชิพอังกฤษก็จะประมาณนี้เรามาฟังคู่ที่เราจะยกให้สำหรับครั้งข้างคืนนี้เป็นทางด้านเวสต์บรอมวิชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนกุหลาบไฟทางด้านเจ้าบ้านจะมาระบบ 4-2-3-1 ส่วนทางด้านกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์ จะมาระบบ 3-4-1-2 จริงที่คาดว่าจะได้ลงในวันนี้ของทางด้านเวสต์บรอมวิชนะครับผมกองหน้า1ตัวอย่างแคคโรส ส่วนทางด้านรายการโรบินสันแกนโมเวสจะเล่นเป็นกลางแนวรุก3ตัวส่วนทางด้านคู่มิดฟิลด์จะใช้เป็นทางด้านรีดโมลูบี้ส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์นะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้จะใช้เป็นอาจายี่เล่นคู่กับคีเป้ผู้รักษาประตูในค่ำคืนนี้จะใช้เป็นจอห์นสันเรามาดูทางด้านทีมเยือนอย่างกุหลาบไฟแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับผมจะมาระบบ 3-4-1-2 11 ตัวผู้เล่นของทางด้านทีมเยือนอย่างแบล็คเบิร์นโรเวอร์จะมาโดยกองหน้า2ตัวทางด้านเบรตันเล่นคู่กับกัลเลเกอร์ส่วนทางด้านกลางแนวรุก1ตัวบัลลี่ส่วนทางด้านแผนมิดฟิลด์โรดเวลจะเล่นคู่กับเทวิช ส่วนทางด้านทางกองหลัง3ตัวจะใช้เป็นอายราฟานแฮคเก้วาตันผู้รักษาประตูใช้เป็นคามินสกี้ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับตัวสำคัญอย่างดาริชไดนะครับบาดเจ็บพักยาวนอกนั้นนะครับทางด้านติดโทษแบนก็จะเป็นทางด้านแจ็คริเวอร์มอร์ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บของทางด้านทีมเยือนอย่างกุหลาบไฟแดงแบล็คเบิร์นโรเวอร์นะครับจะไม่มีตัวสำคัญที่โดนแบนไปนะครับผมจะเป็นทางด้านดารัสเรดิแฮนที่ติดโทษแบนเรทราคาเปิดมาให้ทางเจ้าบ้านอย่างเวสต์บรอมวิชนะครับต่อครึ่งลูกให้ทางด้านแบล็คเบิร์นโรเวอร์ หน้าเว็บนะครับตอนนี้ราคาน้ำอยู่ที่ 94 ผมได้กดไปเรียบร้อย 2,500 บาทไทย วันนี้นะครับผมให้ไปทางด้านเวสต์บรอมวิชนะครับ เพราะสภาพทีมค่อนข้างที่จะดีสำหรับ เกมวันนี้ ส่วนใครนะครับที่สนใจการแทงบอลนะครับรักในการแทงบอลผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมมีกลุ่มให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีกลุ่มให้ด้วย แอดเข้ามาได้เลยนะครับจะ @gw77 หรือคลิกลิงก์ใต้ล่างนะครับผมก็จบลงไปแล้วสำหรับการวิเคราะห์บอลคู่นี้สำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจโกวินด้วยนะครับผม